จ้า มาจ้า เก็บกะเพรากันจ้า กะเพราหน้าบ้านจ้า กะเพราหอมสวยๆจ้า จะเอาไปใส่หมูผัดพริกเกลือนะคะ กะเพราหอมๆ หมูผัดพริกเกลือ ใส่กะเพราด้วยจะได้หอม ใส่กะเพราใส่ใบมะกรูดนะคะ สูตรผัดพริกเกลือที่บ้าน หมูผัดพริกเกลือใส่กะเพราใส่ใบมะกรูด แซ่บๆจ้า มาจ้า มาจ้า ได้กะเพรามาแล้ว เรามาฉีกใบมะกรูดเพิ่มค่ะ ได้ใบมะกรูดมาค่ะ สดๆ ฉีกเอาแต่ใบนะคะ ฉีกแล้วก็ล้างล้างล้างน้ำค่ะ ล้างแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ผัดหมูพริกเกลือ ใส่ใบกะเพราใบมะกรูดนะคะ หน้าตาจะออกมาเป็นสภาพไหนมาดูกันค่ะ ติดตามรับชมช่องทำมาหากิน by เจี๊ยบจุบุนะคะ ผัดหมูผัดกะเพรา โอ้ยไม่ใช่ หมูผัดพริกเกลือใส่ใบกะเพราใบมะกรูดนะคะ บ้านนี้ชอบกินแบบสูตรใส่ใบกะเพราด้วยค่ะ มีความหอม เผ็ดนัวนัวนิดนึง ได้พอประมาณแล้วก็ล้าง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 น้ำค่ะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนิดนึง เดี๋ยวเรามาหั่นพริกหั่นกระเทียมสับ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 ธรรมดาค่ะ ทุบกระเทียม 2-3 กลีบ เราต้องแกะเปลือกออกด้วยนะคะ เปลือกมันแก่ มันแข็ง แกะเอาเหลือแต่เนื้อขาวๆค่ะ ใครเข้ามาดูแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ ช่องทำมาหากินค่ะ by เจี๊ยบจุบุ กระเทียมเราก็สับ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 แค่พอหยาบๆนะคะ พริกขี้หนูก็เป็นพริกขี้หนูสวนค่ะ วันนี้ไม่มีพริกสีแดงนะคะ มีแต่พริกสีเขียว ก็หอมอยู่ค่ะ เผ็ดอยู่ ปกติจะใช้พริกสีแดง ส่วนใหญ่ใช้พริกสีแดง แต่วันนี้ไม่มีค่ะ พริกแก่ไม่ทันค่ะ เก็บกินบ่อยเกินค่ะ พริกแก่ไม่ทัน เราก็จะสับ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  หยาบๆเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องสับละเอียดมาก สับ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 อะค่ะ สับปนกันไปค่ะ ปนกับกระเทียม ถ้าเป็นผัดกะเพราเราก็จะตำกระเทียมใส่พริก อันนี้เราแค่สับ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 ค่ะ สับแค่หยาบๆค่ะ พอดีพริกมีน้อยค่ะ มีพริกสดอยู่ก็เลยเอาพริกสดมาหั่น สักเม็ดหนึ่ง พอได้เผ็ดจัดจ้านหน่อย เก็บกินบ่อยเกินค่ะ พริกไม่ค่อยมี โกนต้นหมดแล้วค่ะ สับหยาบๆเหมือนกันค่ะ ก็พักใส่ชามไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นหมูกันต่อค่ะ เราจะใช้หมู3ชั้นค่ะ ถ้าไม่3ชั้นก็จะไม่แซ่บนะคะ 3ชั้นหั่นพอดีคำค่ะ หั่นไปค่ะ หั่นจนกว่าจะหมดค่ะ สวัสดีนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องใหม่ค่ะ ช่องน้องใหม่หัดทำนะคะ พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ค่ะ ช่องทำมาหากินนะคะ by เจี๊ยบจุบุค่ะ หั่นไปค่ะ หั่นจนหมดค่ะ อย่าให้เหลือค่ะ ก็ใส่ชามไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการเจียวค่ะ ไม่ได้ผัดนะคะ เจียวให้เหลืองๆนิดนึงค่ะ แล้วก็มาจุดเตาแก๊สรอท่าเลยค่ะ เตาแก๊สก็เก่าๆนะคะ ยังไม่มีงบประมาณเปลี่ยนค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมัน แค่พอหล่อกระทะค่ะ เดี๋ยวน้ำมันจากหมูจะออกมาอีก หมู3ชั้นจะมีน้ำมันเยอะมากค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลย ไม่ต้องเยอะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ค่อยใส่หมูนะคะ พอน้ำมันได้ที่แล้วใส่หมูเลยค่ะ ผัดให้เหลืองค่ะ เจียว เขาเรียกว่าเจียวนะคะ เจียวให้หมูเหลืองเกรียมๆนิดนึงค่ะ เจียวจนกว่าจะเหลืองนะคะ เหลืองให้เหลืองอ๋อยเลยค่ะ เหลืองน่ากินน่าทานค่ะ ไม่งั้นจะไม่เรียกว่า หมูคั่วพริกเกลือค่ะ ผัดไปเลยค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เหลืองขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ เหลืองอีกหนึ่งระดับ ถ้าแบบนี้ก็น่าเอาไปทำพริก น้ำปลาบีบมะนาวนะคะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ กลิ่นก็หอมด้วย เหลืองประมาณนี้นะคะ ตอนนี้น้ำมันมันออกเยอะนะคะ แล้วเราก็จะเอาน้ำมันออกบ้างค่ะ เอาน้ำมันออก มันเยอะเกินไปค่ะ เลี่ยนค่ะ เอาน้ำมันเทออกนะคะ เทแต่น้ำมันนะคะ หมูไม่ต้องเทนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้หมูคั่วพริกเกลือค่ะ มาเลยค่ะ เทออกแล้ว เราก็ดันหมูขึ้นไปข้างๆกระทะค่ะ เอากระเทียมกับพริกที่เราสับไปนะคะ เจียวลงไปเลยค่ะ เจียวให้หอมตีจมูกเลยค่ะ กลิ่นมาแล้วค่ะ กลิ่นขึ้นจมูกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะได้จามกันทั่วบ้านแล้วค่ะ ข้างๆบ้านจะได้จามกันบ้างแล้วค่ะ เจียวให้เหลืองนะคะ ให้เหลืองให้หอมเลยค่ะ กลิ่นหอมข้างบ้านจามแล้วใช้ได้เลยค่ะ ถ้าข้างบ้านจามแล้วเป็นอันว่า อร่อยแน่ค่ะ ถูกสูตร หมูคั่วพริกเกลือไม่มีสูตรตายตัวนะคะ แล้วแต่ค่ะ อันนี้ก็ปรับปรุง ปรุงแต่งเอาค่ะ ดูมาจากคนอื่นแล้วก็มาปรับตาม ความชอบของเราค่ะ รสชาติที่เราชอบ หอมแล้วค่ะ พอเหลืองแล้วเราจะเอาหมูคลุกลงมานะคะ เอาหมูคลุกลงมาผัดกับพริกกระเทียมค่ะ หมูก็เหลืองค่ะ น่าทำพริกมะนาวน้ำปลาขยำข้าวนะคะ น่าทานมาก ก็ได้อีกเมนูหนึ่งนะคะ ถ้าจะทำ แล้วก็เอาหมูลงมาคลุกก็เหลืองนะคะ คลุกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสตามชอบเราเลยค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ หมูคั่วพริกเกลือก็จะไม่ค่อยมีเครื่องปรุงเท่าไหร่ ใส่นิดๆหน่อยๆก็อร่อยแล้วค่ะ ของที่บ้านก็จะใส่เกลือ ใส่ผงนัว ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำปลา แค่นั้นพอค่ะ ผงนัวนี้ขาดไม่ได้ค่ะ ต้องใส่ทุกเมนู น้ำมันหอยค่ะ ใส่น้ำมันหอยไปนิดนึง เพื่อความนัว ใส่น้ำปลาด้วยค่ะ ทีนี้เราก็ผัดเลยค่ะ ข้างบ้านจะได้จามกันบ้างแล้วค่ะ ก็คล้ายๆผัดกะเพราแล้วค่ะ แต่เราจะเอาหมูมาเจียวให้เหลืองก่อนนะคะ ก็จะน่ากินไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ปรุงรสได้ที่แล้วใส่กะเพรา ใส่ใบมะกรูดที่เราพักให้สะเด็ดน้ำไว้นะคะ รวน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 ผัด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  ผัดให้เข้าเนื้อค่ะ ให้กะเพราส่งกลิ่นหอมไปเลยค่ะ แค่นี้ก็น่าทานแล้วค่ะ เอาข้าวสวยร้อนๆมาเลยค่ะ ทางบ้าน ตักข้าวสวยมารอเลยค่ะ เดี๋ยวจะราดใส่จานให้ค่ะ เสร็จแล้วก็เสิร์ฟใส่จานเลยนะคะ เทใส่จานเลยค่ะ เดี๋ยวเราพร้อมรับประทานกันแล้วค่ะ ตักข้าวสวยมาพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวมาทานพร้อมกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วหมูคั่วพริกเกลือสูตรใส่ใบกะเพราใบมะกรูดค่ะ น่าทานไปอีกแบบนะคะ ที่บ้านชอบทานค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะคะ หมูคั่วพริกเกลือค่ะ สูตรใส่ใบกะเพราใบมะกรูด มาเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ